สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอ โต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมปี 2566 หมอ โต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอ โต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับมาฟังกันเลยครับขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในหัวข้อคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ6เหรียญการเป็นผู้ให้การเป็นผู้ทุ่มเทสิ่งต่างๆการพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์หรือสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นฝ่ายที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่ามีพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้คนที่หลอกลวงคนที่ ติดพันธนาการอะไรบางอย่างกันและกันอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของสองดาบเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือลังเลในการตัดสินใจอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานของ9ถ้วยเป็นพลังงานของความไม่เติมเต็มเป็นพลังงานของความเจ้าชู้นะครับเป็นพลังงานของ คนรักเพศเดียวกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ7ไม้เท้ากับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ปิดกั้นมีคนที่มีกำแพงไปแล้วก็ได้นะครับหรืออุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้เผชิญกับมันมามุ่งไปเส้นทางของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานแห่งกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานแห่งการกลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีก็ได้นะ มีพลังงานของ10ไม้เท้ากับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นความพยายามทุ่มเทของคุณแต่มันไม่ ได้อะไรกลับมาในความพยายามในความหนักเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับมีพลังงานของการ8ดาบความอึดอัด การมีกำแพงอะไรบางอย่าง มีพลังงานในความคิดของคุณคุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง อยู่แบบสวยรวยหล่อของคุณก็ได้นะครับมีพลังงาน The Magician เป็นพลังงานของ คนเก่งคนที่มีความรู้เป็นพลังงานแห่งคนที่มีเสน่ห์นะครับช่วงนี้ชาวธาตุน้ำจะเป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองริเริ่มทำในสิ่งที่คุณทำก็ได้นะมีพลังงานของสองถ้วยเป็นพลังงานแห่ง การเติมเต็มความเอาใจใส่การพบเจอคนที่ใช่ก็ได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะมีคน ที่เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาในความรักช่วงนี้นะครับของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งความเอาใจใส่เป็นพลังงานแห่งการเป็นผู้ให้ ให้และไม่ได้รับเป็นพอๆกันเป็นคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า มีพลังงานของเก้าถ้วยเป็นพลังงานแห่งความไม่เติมเต็มไม่เอาใจใส่ ให้เท่าไหร่ก็ไม่เติมเต็มในพลังงานของเดวิลเป็นการติดพันธนาการติดในความรู้สึกเป็นคนที่เจ้าชู้หรือตอนเนี้ยยังเอาใครออกจากความรู้สึกมันเหมือน สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆไม่ได้หรือเปล่ามีพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงอะไรบางอย่างนะครับขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำหน่อยนะครับ พลังงานอดีตที่ผ่านมาเป็นพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานแห่ง กัลยาณมิตร เป็นพลังงานแห่งการ คืนดีอะไรบางอย่างนะครับมีพลังงานของ Queen of Cup เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมาอยู่ในแบบของคุณ หรือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณขอหัวใจของคุณคืนขอความรู้สึกของคุณคืน ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกหัวใจของคุณเนี่ยคุณขอมันกลับคืนมาในหัวใจของคุณอยากที่จะมอบให้ความรู้สึกนี้ให้กับคนที่ใช่ให้กับคนที่ ดูแลความรู้สึกกันสอง เหรียญ พยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์คนที่ใช่คนที่ชัดเจนคนที่มองถึงอนาคตไปด้วยกันพลังงานไพ่ของจัสติกหรือในความคิดของคุณน่ะคุณอยากที่จะได้รับความยุติธรรมความเท่าเทียม ที่ เป็นคนที่ ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันในความรู้สึกในไพ่ใบแรกของคุณนะครับเป็นพลังงานแห่งการเดินออกมาจากความรู้สึกผิดหวังความรู้สึกเสียใจกับคนคนหนึ่งที่ทำร้ายกันก็ได้นะทำร้ายกันไว้ทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังกับเขา ทำให้คุณต้องเดินออกมาทั้งความรู้สึกที่ยังรักอยู่คุณทิ้งความรู้สึกนั้นออกไปแล้ว เดินมูฟออกมา สู่เส้นทางของคุณ The Chariot Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปคนที่รอคนที่ใช่สำหรับเรารอคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกนะครับมีพลังงานของ7เหรียญมีพลังงานแห่งการรอเฝ้ารอคอย อะไรบางอย่างอยู่นะมีพลังงานของ7ไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพง9ดาบเป็นความผิดหวังความเสียใจที่โดนใครทำอะไรลับหลังทิ่มแทงที่หัวใจนะครับเป็นคนที่หลอกลวงกันก็ได้ทำให้ความรักในความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือน ไปต่อไม่ได้แล้วมันเหมือนมีคนที่มีกำแพงไปมันอึดอัดกับความรู้สึกแต่คุณจะมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง9เหรียญโฟกัสถึงความสุขของตัวเอง มากกว่ามองอนาคตไปข้างหน้าของคุณ The Magician หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเพราะคุณเป็นพลังงานของ The Star นะครับเป็นพลังงานของ คนที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองหรือสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยขอพรต่อจักรวาลขอพรต่อดวงดาวขอพรต่อ สิ่งต่างๆเนี่ย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำคนที่เป็นกัลยาณมิตรคนที่จะเข้ามาเติมเต็มคนที่จะมา พูดเรื่องอนาคตด้วยกันเหมือนสองถ้วย Queen of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองรักตัวเองมากขึ้นอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ รอคนที่ใช่สำหรับตัวคุณก็ได้นะครับมีพลังงาน เนี่ยเข้ามา รอคนที่ใช่รอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วอาจจะเป็นความผิดหวังความเสียใจ กับคนเก่าๆคนเดิมที่ มีความเจ้าชู้มีคนที่ปิดกั้นมีคนที่ลังเลมีคนที่รักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการมูฟออกมาและเป็นพลังงานของ6ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการมูฟออกมาจาก ปัญหาทั้งหมดปัญหาเนี้ยคุณเคยเผชิญและคุณถือไม้เท้าของคุณถือธงของคุณมุ่งสู่เส้นทางของคุณมุ่งสู่โอกาสใหม่ๆของคุณนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเติมเต็มกันและกันห่วงใย คอยให้ และทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ ถามว่าคนเก่าๆคนเดิมๆยังคิดถึงคุณอยู่ไหมมีการที่จะกลับมาง้อนะครับอยากที่จะกลับมาขอโอกาสแต่มีคนที่ปิดกั้นและมีกำแพงอะไรบางอย่างในตัวของตัวเอง กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมากกว่า หรือไม่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมี คุณปิดกั้นและบล็อกมีกำแพงกับความรู้สึกเพราะคุณกลัวความเจ้าชู้ของเขาการไม่เติมเต็มวันที่คุณเอาใจใส่เขาวันเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับเขาอะให้เท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีไม่เติมเต็มในหัวใจไม่เคยเติมเต็มในความรู้สึกหนึ่งดาบคุณอยากที่จะได้ความชัดเจน กับคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจตอนช่วงนี้นะครับ คนที่ เป็นเหมือนสองถ้วย การที่จะกลับมาขอโอกาสการที่จะกลับมาขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งต้องมีความชัดเจนต้องมีความ เป็นผู้ให้และผู้ได้รับพอๆกันเริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกัน King of Wands เป็นพลังงานของคนมุ่งมั่นหรือเป็นพลังงานของคนขยันเป็นพลังงานของคนที่ฝ่าฟันต่อ ปัญหามาเยอะมากแล้ว เริ่มต้นสิ่งดีๆอยากที่จะได้ความรักที่เข้ามาเติมเต็มกันและกันเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles กลับมาอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ โสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะแล้วเขาคิดถึงคุณไหมเป็นพลังงานของสี่เหรียญการกลับมารักตัวเองกอดตัวเอง ดูแลความรู้สึกของตัวเองแคร์ความรู้สึกของตัวเองนะครับมีพลังงานของ5ดาบเป็นพลังงานของความขัดแย้งการที่เคยทะเลาะกันการที่ไม่เข้าใจกันการที่มีอีโก้ต่างใส่กันทำให้มีคนหนึ่งคนใดที่ทำให้ความรักมันพังต้องเดินออกมาในความรู้สึกที่มันผิดหวังในความรู้สึกที่มันเสียใจ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่เหนื่อยและกับความพยายามเหนื่อยและกับความทุ่มเทเหนื่อยและกับความที่ ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ไม่เอาใจใส่กันนะครับ The Magician เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ ถ้าคนคนเดิมถ้าเขากลับมา ในความรักในความสัมพันธ์อีกคุณจะรู้ได้ว่าเขาจะมีความทุ่มเทหรือเปล่ามี การที่จะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะมีพลังงานของ8ดาบการกลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมา เติมเต็มในหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ากลับมาคราวนี้ต้องมีความชัดเจนต้องมีการพูดคุย ต้องมีความพยายามมากกว่านี้นะ แต่ลึกๆนะมันมีพลังงานของ Nine of Cups ลึกๆคนคนนี้ก็ยังคิดถึงคุณอยู่เพราะคุณคือคนที่ดูแลเขาคุณที่เอาใจใส่เขาคนที่คอย ทำเพื่อกันและกัน ดูแลเขาดีมาก ทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกันนะครับมาเติมเต็มในหัวใจของเขา ในวันที่เขาไม่มีคุณนะในวันเวลาที่เขา ขาดคุณไปอ่ะมันเหมือน ความรู้สึกเขาผิดหวังนะมันเหมือนความรู้สึกเขา ยังคิดถึงคุณอยู่อ่ะยังคิดถึงกับสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาดูแลเขาเอาใจใส่เขา มองอนาคตไปด้วยกันเพราะมีพลังงาน2ถ้วยเป็นพลังงานของความ อยากที่จะกลับมาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกมองอนาคตไปด้วยกันในวันเวลาที่คุณมูฟออกมาในวันเวลาที่คุณเสียใจในวันเวลาที่คุณผิดหวัง กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองแล้วอะ คนคนหนึ่งอะอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาบางอย่างยื่นความชัดเจนให้แก่กันละกันแต่มันอยู่ที่คุณและคุณมีพลังงานของ9เหรียญคุณมีความสุขที่อยู่กับตัวเองคุณอยากที่จะให้โอกาสเนี่ยกับคนที่ เห็นคุณเห็นค่ากับความรู้สึกนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคนเก่าๆคนเดิมๆแต่มีคนที่ปิดกั้นไปแล้วในความรู้สึก ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาคิดถึงคุณ มีพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุย เป็นพลังงานของความเจ็บ เขาคงรู้สึกผิดนะ ที่ทำให้คุณเจ็บ ให้คุณเสียใจ กับการกระทำของเขาในความที่เจ้าชู้ของเขา ในวันที่เขาทำคุณเจ็บทำคุณเสียใจอ่ะ มันเหมือนเขาไม่ได้ ให้ความชัดเจนกับคุณนะ มีพลังงานของความที่พยายามที่จะกลับมาพูดคุยอะไรกันบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นดวงที่มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ มุ่งหน้าสู่เส้นทางของคุณในสิ่งที่คุณอดทนกับคนคนหนึ่งมาเยอะแล้วอะในสิ่งที่คุณทำ เพื่อเขาอะกับคนคนนี้ วันที่คุณ หลุดออกมาวันที่คุณมุ่งสู่เส้นทางของคุณน่ะ มองถึงอนาคตของคุณน่ะมองถึงสิ่งต่างๆของคุณน่ะเด็ดเดี่ยวกับตัวเองขึ้นน่ะ มีสิ่งที่คุณเคยน้อยใจไปอะแล้วก็มีสเตนคุณกลับมาเข้มแข็งขึ้นคุณกลับมาอยู่ในแบบของคุณคุณเป็นคนที่เคยดูแลเขาดีเขา ดูแลคนที่คุณรักอ่ะดีมากทุ่มเททุกอย่างเอาใจใส่เพื่อกันและกันมองถึงอนาคตทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกันแต่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยที่ทำให้ผิดหวังไปแล้วกับความรู้สึก ผิดหวังไปแล้วอยากที่จะกลับมาง้อกันอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะกลับมาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันต้องมีความชัดเจนมันต้องมีความที่ คุณจะกลับมาคิด กับคนคนนี้ ถ้าไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับ การที่เข้ามาเติมเต็มกันและกันจริงๆอ่ะคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกก็ได้นะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ เป็นพลังงานของเดอะสตาร์การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็ดูแล ตัวของตัวของคุณเองนะครับคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีเซนส์คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์คุณเป็นคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเองมุ่งมั่นฝ่าฟัน สู่วันข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานสองไม้เท้าคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาขอโอกาสอยากที่จะกลับมาขอคืนดีเขาคงคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่ เราเคยมีด้วยกัน เคยทำทุกๆอย่างด้วยกันนะครับมีพลังงาน6ไม้เท้าแต่มันจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกหรือมีสิ่งที่ move ออกมาและเดินออกมาและสู่เส้นทางใหม่ๆของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา นำพา คนที่ใช่กลับมา ถ้าคนไม่ใช่ก็ต้องปล่อยความรู้สึกนี้ออกไป กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนเดิมๆคนเก่าๆที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ดูถึงความทุ่มเท ดูถึงการ ความมุ่งมั่นของเขา ดูถึง ความเอาใจใส่ การวางแผน การรอคอย กับสิ่งที่คุณเคยรอคอยคนคนหนึ่งอะ วันที่คุณอยู่ได้ คนเก่าๆจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ The Fool หลุดออกมา มีคนแอบสืบแอบส่อง Judgment โชคชะตา พรหมลิขิต บุพเพสันนิวาส ถ้าคนที่ใช่ก็จะกลับมา คนไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป สิ่งต่างๆเนี่ย Judgment หรือคุณหลุดออกจากผล การกระทำต่างๆของเขาแล้วก็ได้นะครับ เดินสู่เส้นทางของคุณหนักแน่น ชัดเจน มองถึงสิ่งต่างๆ กลัวคนที่กลับมาพูดโกหก กลับมาพูดหลอกลวงกันอีกก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสดีๆ ครั้งใหม่ของคุณนะครับ มีพลังงานของ1เหรียญ มีพลังงานของ2มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นที่ตัวของคุณนะครับ ชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ